ไม่คือตอนแรกเพราะปีที่แล้วอะตอนผมอยู่สีขาวอะคนก็น้อยแบบนี้เลยพี่
อ่า
ตอนปีนี้ย้ายมาปุ๊บมันคนน้อยตาม
งั้นไอ้คิดไม่ต้องย้ายกลับมา อ่ะกูย้ายมาดีกว่าไม่ได้ผมอยู่สีดำ2 ปีแล้วผมว่าเพิ่งย้ายมาเลยสีดำ ครับ
อาคีนอยู่ทีมนี้แล้วอุ่นใจยังไงบ้างครับคีน
ได้ครับมีพี่นิโอไว้
อ๋อ
ไม่แล้วปีที่แล้ว
ไม่ตื่นเลย
อะไรนะ เครียดเครียดเครียด
มาเจอพี่จอนเผื่อพี่จอนจะสอนอะไรพี่จอนป่วย
อ่า
ความมั่นใจก็เลยอาจจะหายไป
นี่ไงเรามีพี่กวินไง
เออใช่
เขาคนเดียวกันลูกเออ
เราคิดว่าแบบแต่ละทีมเนี่ยใครที่จะแบบเป็นแบบตัวนำโชคของทีมเรากันบ้าง
ถ้าแบบ
ไม่นับฝีมือนำโชคอย่างเดียวลูก
ฝั่งเราใช่ไหม ฝั่งเราไม่รู้หรอกแต่ฝั่งนู้นน่ะมีตัวนำโชคอยู่
ทีมผมมีคนนี้อยู่แล้วครับถ้านำโชคอาจจะเป็นสิงโต แต่ถ้าใน GMMTV ก็ต้องเป็นผม สีดำชนะมา2 ปีแล้ว แต้มสีดำกว่าที่มาสีขาวผมแบบมาเอาแต้มไปฝั่งนี้หน่อย
แสดงว่าปีนี้สีขาวมีหวังขึ้นมาเลยทันที
ครับผมแค่ผมลงสนามไปแล้วแหละ
เราย้ายมาเพื่อแบบมาเอาชัยชนะเหรอ
นี่ผมปั่นป่วนนะผมเล่นให้ทางจิตวิทยาทางทักษะและฝีมืออาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าจิตวิทยาเนี่ยผมจะวิ่งเขางง ผมจะวิ่งอ้อมสนามวนเนี่ยคนต้องงงเฮ้ยไอ้นี่มันวิ่งอะไรของมันวะจับทางผมไม่ถูก
อะไรอีกไงอีกฮะพอคนจับทางคุณไม่ถูกแล้วไงต่อ
คนจะเริ่มงงสับสนจอนี่เริ่มงงไม่เคยเจอนักบาสสาย ผมนี่เล่นอยู่ NBO นะ
เฮ้ย
เขา stream หนังบอลเล่นในช่องไง ใช่ครับ
แต่ว่าเอาลมดีไว้
เราคิดว่าปีนี้ใครจะมาทำตำนาน ก็เราอีกไหมล่ะ
น่าจะเป็นยายจิ๋มนะยายจิ๋มไข่น้ำพริกแกเขาตำนาน
กลับไปกินไก่ย่างไหม
ตำนานคิดว่าปีนี้จะมีไหม
ปีแล้วใครเป็นตำนานน่ะ
กิ้งไหมพี่
ก็ต้อง
ปีแล้วกิ้ง
ปีนี้เราไหมพี่
ไม่ไอเรื่องตำนานไม่ต้องการเล่นหรอกไปยืนรอกล้องแล้วหันไปยิ้มพอ
เรามีตัวอย่างไว้เนาะ
ไปเล่นหัวเหงื่อโซกกล้องไม่จับไปยืนก็เซ่อเซ่อเซ่อ จบ
ต่อแล้ว
แล้วสีนี้มีใคร
ใช่ไปยืนรอกล้องเดียวอ่ะ
ไม่เอา airtime เนาะเราไป
ครับผม
สีนี้มีใครเป็นนำโชคเหมือนเขาบ้างไหมเรา
แต่ต้องโจ้มีสักคน
ดูจากหน้าตานะครับ เราไม่ได้สายดวงดีกว่า
เราใส่ฝีมือ
เราสายความพยายาม
อ๋อ
ครับเราเป็นคนพวกนักกีฬาแท้จริงเขาไม่ค่อยพึ่งดวงนะครับ เขาพึ่งแบบฝีมือแล้วก็วินัยในการซ้อมครับ
ได้ซ้อมมาไหม
ไม่ได้ซ้อมเลย
มึงตอบจะไปโอลิมปิกปะวะ เขาเล่นแข่งลูกหนัง
ช่วงนี้คนคิดซีเกมไง เขาตีมหน่อยเขาตีม
อ่ะทีมมีอะไรจะพูดไหมครับ มีอะไรจะพูดไหม
ดีไป
เอาเร็วพูดหน่อย
ขิงหน่อยขิงหน่อยอ่ะ
ขิงเขาหน่อยไป
เออ
2-3 เดือนที่แล้วนี่ผมเล่นทุกอาทิตย์เลย
เออเล่นบาส
ผมว่าทีมผมนี่
นักกีฬาตัวจริงเมื่อเนี่ย
มาน้อยแต่ผมว่า
อ่า
น้องเคนนี่
พูดอยู่พูดอยู่พูดอยู่
ไม่ได้ เออขิงฝ่ายตรงข้ามไปเนี่ยใครจะไม่พูด
มาเทียคนเลยนะ
คิดไม่ทันนะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวให้ Lighting Cheetah ก่อน
ไอเจเจไป
ให้ Lighting Cheetah ก่อน
ถ้าพวกผมร้องไห้ขึ้นมาทำไง
ไม่เป็นไรพี่ยื่นทิชชู่ให้
ขอประโยคขิงแบบทีมเนี้ยทีละคนเลยลูก ใช่ค่ะคนละประโยค ใครก่อนได้เปรียบนะ เอาเลยแอตตันลูกแอตตันเริ่ม
ปีนี้ เราชนะแน่
เออ
นี่มันขิงไปเลย
ไม่เหรอ
จริงจังเลยลูก
เราไป
มาต่อไหม
ไอเจเจไป
ผมว่าอาจจะไม่ work ปีนี้อาจจะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนนิดหน่อย เอาไปต่อครับ
เขาไม่บอกด้วยเปลี่ยนยังไง
เจไว้ก่อนเดี๋ยวเจไว้ก่อนเดี๋ยว
ว่าไม่ work
ยอมไปก่อน
ก็ไม่ต้องห่วงครับปีที่แล้ว3แต้มไปกี่ลูกไม่รู้ปีนี้ก็ลอง
เอา
ครับปีนี้ก็ เต็มที่ ดูนี่
นี่คือมึงขิงกูแล้วนะ
กลัวดิกลัวดิ อย่าสั่นดิ
อยากเกิดอารมณ์สักหน่อยหนึ่งเลยให้เพื่อน
ไอ้คุณลองขิงฝั่งออกมาดิ
อะไรนะ ฝั่งคุณมันไม่มีค่าให้ผมขิงอยู่แล้ว มันพูดแล้วมันเปลืองปากอะนะ ไม่พูดดีกว่า
แล้วมึงถอดเก็บไปบ้าน
พูดหน่อยพูดหน่อยว่านี่ทีมเขาคิดไว้แล้ว
ไม่มี
ทีเด็ดอาจจะอยู่ตรงนู้นทีเด็ดอาจจะอยู่ตรงนู้น
แรงเกิน
Lighting Cheetah
พูดตัวนี้ soft ตัวนี้ soft
เดี๋ยวฟังอะไร
น้องจูโน่
ทีเด็ดอาจจะอยู่ที่จูโน่ก็ได้
ต้องกล้าก่อนนะ
พวกพี่คิดว่าพวกพี่แน่ปะ
พี่ตอบดิตอบดิ
พวกพี่คิดว่าพวกพี่แน่ไหม
แน่
แน่ไม่เท่าพี่มาผมหรอก จริง
กูยืนหน้าอะไรก็
ต้องกำลังใจมาก
ไหนนะคะแบบลองจีโน่ซิจีโน่
จูโน่มาครับ มาขยับเข้ามาได้ครับ
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับ
แข่งบ้านหรือแข่งมวยวะ
ต่อไป
เร็วเร็วเร็ว
ผมไม่พูดอะไรมากเพราะว่าปีที่แล้วผมอยู่ทีมเขาผมตกไป14แต้มคนเดียว
ไม่แปลกอะมึงเล่นอยู่คนเดียวเลย
แปลกไง
แปลกอะไรอ่ะเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวที่นี่ข้างหลังไปแล้วเตโชไหมข้างหลัง
เตโชเตโชมาหน่อยลุกมา
ไม่มีอะไรพูดครับ รอดู2 quarter แรกเลยครับ quarter แรกเลย
นี่เหมือนเชียร์มวย
สองมาร์คค่ะสองมาร์ค
แอบแซงเพราะแรงน้อย ทำรถ10 ล้อ
อะไรครับเนี่ย
กลับไปรอบนึง
ดูย้อนแย้งนิดหน่อย
ครับผมว่าไม่ต้องเน้นพูดเยอะครับ รอเจอในสนามก็พอครับ
หมดหรือยังคะหรือยัง
ฝั่งนู้นเลยครับ น้อง ไปขิงเขาแบบมั่นใจดิ
ใกล้ๆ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 
เดินขึ้นมาเลยเดินมาบอกเลยมึงแข่งฮอกกี้อยู่ด้วย
ตอนนี้คิดว่าเก่งใช่ไหมครับโอเคครับยอม
เราดูแย่
ใครอีกใครอีกพี่
พี่อามอน
ไล่มาเลยลูก
มอนไป
ไปเลยอามอน
อย่าไปกลัวน้อง
สีเหมือนลูกบาสระวังโดนชูดนะครับ
เฮ้ยฟังน้องเลยฟังน้อง งานแล้ว
เอาหน่อยเว้ยเฮ้ยเอา
มีกี่คนมีกี่คนจริงๆลงให้หมดเลยก็ได้นะไม่กลัวอยู่แล้ว
พูดเองนะพูดเองนะ ฝากบอกกรรมการด้วย
ไอ้คิน
ไล่มาคิน
ไอ้คิน
มันแห้วได้เลยมันเงียบได้เลย
โคม
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ โอ้ยไม่ต้องกลัวแห้วหรอกแห้วเยอะแล้ว
แล้วกี้พูดว่าอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวแห้ว เดี๋ยวที่พูดมาแห้วหมดพูดเลยลูก ทีมพี่ไม่มีอะไร
ทำไมทำไมทำไม
พูดดังๆพูดดัง
โอ้ยคินมึงนี่ เฮ้ยคินลุกขึ้นมานักกีฬานักกีฬาเข้มแข็ง
หน่อยเว้ย แต่กลัวน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคิดสุดท้ายนะนะคะ
อ๋อนี่ไงไม่ของ
ที่ผมน้ำตาไหลไม่ใช่ว่าคนผมขำหน้าพี่เลย
เงียบเลย
นิดนึงนิดนึง
อาจจะได้มาได้มา
เดินนะ
ปีที่แล้วแชมป์นะครับ ปีนี้น่าแชมป์อีกครับ
อาชี
อาชีมา
อาชี
คนสุดท้ายปิดก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นเสือหรือเป็นแมว
ยังไม่เจ็บไอทีไอที
ไอทียังไม่เจ็บอีกรอบเอาอีกรอบนึงเหรอ
เอาที่มือเพื่อนมา
มินิโอชนะอยู่แล้ว ทำไมเงียบจังอ่ะ
ดูว่าจะมีอะไรต่อไงก็เลยเงียบฟัง
ยังไม่เจ็บเลย เจ็บแล้วพอ
พี่กวินดีกว่าพี่กวิน
พี่กวิน
ขอแบบของภาษาอังกฤษ
เออ
ภาษาอังกฤษด้วย
เดี๋ยวนึกภาษาไทยมาใช่ไหมเขาบอกของภาษาอังกฤษหน้าเหลือเลย
ถึงทีมเรา จะพักผ่อนน้อย
ครับ
ไม่ค่อยได้ซ้อม
ครับ
นี่ปมด้อยไป นี่เล่าปมด้อยอยู่ไหมเนี่ย
เขาให้มาพูดไม่
เอาปม แต่ว่าระวังตัวไว้ครับ
ครับ
ระวังตัวไว้เพราะผมสองคน วันนี้ผมไม่ใส่รองเท้าบาสมาผมใส่รองเท้ามวยมาด้วย
เฮ้ย
ไม่เก่งมากหรอกเว้ยเดี๋ยวเล่นแรง
เออใส่แล้วแบบ
ปิดท้ายอ่ะพี่นิโอ
อันนี้
ขอปิดท้ายแบบแจ่มๆเออ
ภาษาจีน
พูดอะไรวะเนี่ย
เอาให้ทีมนั้นเขาโง่ไปเลยลูกแล้ว
อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ เราไม่เก่งมาก
แต่เราเล่นแรง
ฝีมืออาจสู้ไม่ได้วันนี้ แต่เราเล่นแรง
เอาก็เป็นแบบกีฬาพอแบบกระชับมิตรนะกับเพื่อนกันอย่าเอา
นานครับ
เราเล่นไม่เล่นแรงหรอครับ
มาได้แต่ว่าเต็มที่เต็มที่
สงสารครับ
แอมอนมีแอมอนมี
ไอแอมอน
แอมอนไม่มี
เป็นได้แค่เสือระวังร้องไห้นะคะ
ร้องไห้อ๋อ
ให้น้องกูดาวก่อนเดี๋ยวมาใหม่
ขอเวลาให้คิดนะฟังเลย
เอาวันนี้ลองดูเราจะลุ้นตัวเลขนิดนึงคิดว่าวันนี้จะจบที่เท่าไหร่สกอร์
สกอร์จะมาเท่าไหร่
อ๋อวันนี้ที่หนึ่งหวยออกครับ
ใช่พี่รอตัวเลขอยู่ค่ะ
รู้จุดประสงค์เลยเหรอลูก ใช่ครับ
เราคิดว่าเราจะชูสักกี่แต้มถึงสักกี่ลูกกันดีอ่ะ
เป็นหมื่นนะ
แต่บาส
น่าจะประมาณ20 นาที
เหมือนนี่เล่นพรุ่งนี้เลย วันนี้ไม่น่าจบแล้ว
สักเท่าไหร่ดีคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
เอาตัวเลขเขาจะไปซื้อเขาจะไปซื้อ พูดไปคือถ้ามึงตอบเป็นหมื่นเป็นพันแล้วตลกอ่ะเขาไม่จบกับมึงหรอก เขาจะไปซื้อ
อ่ะเราน่าจะอยู่สี่ quarter แล้วเอาจริงๆประมาณน่าจะ60แต้มน่าจะถึง60นะ60
ทีมเดียวเลย
ทีมเขา60ทีมเรา0
อ่ะเลขสวยเลขสวย
คือถ้าจะเอาเรื่องตัวเนี่ยต้องแบบน้อง นี่อายุเท่าไหร่ลูก อายุเท่าไหร่14คือเด็กเนี่ยกำลัง ไม่บรรลุนิติภาวะเลยเราจะตัวเลขพูดเลยลูกไม่แน่มันจะ
เริ่มเร็ว
เท่าไหร่วะพี่เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาสัก30ครับ
30
ดูเป็นบอลเนาะ ลักษณะบอลอ่ะฝาก อ่ะฝากให้แฟนๆแบบลุ้นเชียร์เราวันนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
พี่กวินไปภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอยากฟังอังกฤษเลย
ไม่เอาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวให้พี่มาแปล
ได้เลยครับ
มาแปลทีละประโยคเลยได้ป่ะ
ได้เลยครับผม
โอเคโอเค
พี่เป็น say เลย
พูดอะไรดีอะ For those of you that can't be here today, so
Can't be here today, be here today. ได้ยินฉันไหมในวันนี้
ต่อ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 
เป็นอย่างนี้เหรอลูก
Please cheer Black Team, Shadow Eagle Team. Don't cheer
Don't cheer.
Cheetah.
อันนี้ต้องไปก่อนคือเขาจะให้เชียร์ทีมเขาอย่ามาเชียร์ทีมเรา ต่อเลยครับ
แค่นี้แหละครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
วันงานวันที่เท่าไหร่ครับ
วันงานวันที่ 21 นะครับ แล้วก็ตอนนี้บัตร
เที่ยง
งานที่20
คือเวลาเขาจะเร็วกว่า
งานวันที่ 20
time zone ที่เขาจะเร็วกว่า ถ้าพวกเราจะ20ใช่ครับ20ธันวาคมครับผมบัตรโซแล้วแต่ว่ายังซื้อสตรีมมิ่งได้อยู่ นั่ง6ชั่วโมงเต็มเลย เป็นแผลกดทับเลยทีเดียว ก็แผลลงชงลงฉีดเตรียมมาด้วย
ซื้อ live streaming ได้ที่ไหน
อะไรครับ
live streaming นี่ซื้อได้ที่ไหน
Thaiticketmajor ทุกสาขา
ใครที่มีบัตรเนาะก็ไปเชียร์กันที่วันที่ 20 ธันวา
คมครับผมที่อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีนะครับ
อ่ะขอชื่องานเต็มๆอีกทีหน่อยครับ
ไปพี่กวิน แก้ตัวหน่อย
เดี๋ยวพูดน้อย
อันนี้ก็ได้เข้ามา
ครับก็ ฝากนะครับ GMMTV STARLYMPICS นะครับ 2025 นะครับ
ชื่องานมึงนึกเลย
คุณนึกปี
อ๋อ
โอเคค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
ไปครับ
ครับครับครับ
ถ่ายรูป